Fibonacci คืออะไร หลายคนที่เทรดหุ้น เทรด Forex คงต้องรู้จัก Fibonacci กันทุกคน เพราะเป็น indicator ที่นิยมใช้กันแพร่หลายในหมู่คนที่เทรดกราฟเปล่า ว่ากันว่ามันเป็น indicator เพียงตัวเดียวที่ไม่ได้เกิดมาจากกราฟ แต่มันเกิดจากตัวเลขมหัศจรรย์ที่เก่าแก่โบราณ สืบทอดกันมานาน หลายพันปี จนไม่สามารถบอกแหล่งที่มาที่ชัดเจนได้ คนที่นำมันมาเผยแพร่ ให้โลกได้รับรู้คนแรก คือเลโอนาร์โด Fibonacci แล้วเลโอนาร์โด Fibonacci เขาคือใคร เลโอนาร์โด Fibonacci เป็นนักคณิตศาสตร์ชาวอิตาลี เกิดเมื่อประมาณปี คริสต์ศักราช 1170 เขามีชื่อเสียงโด่งดังที่สุด จากการค้นพบจำนวนตัวเลขมหัศจรรย์ และมีบทบาทในการเผยแพร่การเขียน และวิธีการคำนวณ ระบบจำนวน ตัวเลขฐาน10ที่ให้ค่าตามหลักแบบอาหรับิก ที่ใช้กันในปัจจุบัน ในสมัยวัยเด็ก เขาได้ติดตามพ่อของเขา ซึ่งเป็นข้าราชการศุลกากรจากเมืองปีซา ไปประจำการที่เมืองบูเกีย ซึ่งเป็นเมืองท่าอยู่ในแถบบริเวณแอฟริกาเหนือ และที่นี่เอง ที่เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบตัวเลขอาหรับิก จนเขาได้รู้ว่าการคำนวณด้วยตัวเลขอาหรับิกนั้นง่าย และมีประสิทธิภาพกว่าการคำนวณด้วยตัวเลขโรมัน ที่ใช้กันในสมัยนั้น และด้วยความรักในวิชาคณิตศาสตร์ เขาได้เดินทางท่องไปในย่านคาบสมุทรเมดิเตอร์เรเนียนเพื่อทำการศึกษากับนักคณิตศาสตร์ชั้นนำชาวอาหรับในยุคนั้น และได้เดินทางกลับมาอิตาลี เมื่อประมาณปี คริสต์ศักราช 1200 และปี คริสต์ศักราช 1202 เมื่อเขาอายุได้ 32 ปี เขาได้เผยแพร่สิ่งที่เขาศึกษามาในหนังสือชื่อ Liber Abaci Liber Abaci หรือคัมภีร์แห่งการคำนวณ จนผู้คนในสมัยนั้นต่างยกย่องว่าเขาเป็นนักคณิตศาสตร์ที่เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่ง ในช่วงยุคกลางประมาณปี คริสต์ศักราช 1175 1250 หรือราวๆ 840 ปีมาแล้ว จุดรหัสตัวเลข Fibonacci ในทางคณิตศาสตร์ คือ 1 1 2 3 5 8 13 21 34 55 89 1 144 2 133 ไปเรื่อยๆ โดยตัวเลขเหล่านี้มีวิธีคิด คือนำตัวเลขตัวหน้า2ตัวมาบวกกัน ก็จะได้ตัวเลขปัจจุบันเช่น0บวก1เท่ากับ1 1บวก1เท่ากับ2 1บวก2เท่ากับ3 2บวก3เท่ากับ5 3บวก5เท่ากับ8 5บวก8เท่ากับ13 เป็นต้น และถ้าหากนำตัวเลข Fibonacci ที่อยู่หน้า หารด้วยตัวเลข Fibonacci ที่อยู่หลัง จะมีค่าใกล้เคียงกับ 0.618 เสมอ เช่น 144 หาร 233 เท่ากับ 0.618 หรือถ้าหากนำตัวเลข Fibonacci ที่อยู่หลัง หารด้วยตัวเลข Fibonacci ที่อยู่หน้า จะมีค่าใกล้เคียงกับ 1.618 เสมอ เช่น 233 หาร 144 เท่ากับ 1.618 หรือถ้าเอาตัวเลข Fibonacci ที่อยู่หน้า หารด้วยตัวเลข Fibonacci ที่อยู่หลังสองอันดับถัดไป ก็จะมีค่าใกล้เคียงกับ 0.382 เสมอ เช่น 89 หาร 233 เท่ากับ 0.382 หรือตัวเลข Fibonacci ที่อยู่หน้า หารด้วยตัวเลข Fibonacci ที่อยู่หลังสองอันดับก่อนหน้า ก็จะมีค่าใกล้เคียงกับ 2.618 เสมอ เช่น 89 หาร 34 เท่ากับ 2.618 สัดส่วนที่ออกมา 0.618 1.618 0.382 และ 2.618 เป็นสัดส่วนที่พบในธรรมชาติ โดยสัดส่วนที่สำคัญคือ 0.618 และ 1.618 ที่คนในสมัยโบราณเรียกมันว่า Golden Ratio หรือสัดส่วนทองคำแล้ว Golden Ratio คืออะไร Golden Ratio ก็คือสัดส่วนที่ชาวกรีกโบราณ ใช้เป็นสัดส่วนสำคัญในการก่อสร้างประติมากรรม และสถาปัตยกรรมต่างๆ ในอดีตมากมาย เช่นวิหาร ผา เทนอน ภาพวาดโมนาลิซา ก็ได้สร้างขึ้นด้วย สัดส่วนของ Golden Ratio หรือแม้แต่พีระมิดก็สร้างขึ้นด้วยสัดส่วนนี้เหมือนกัน มันเป็นสัดส่วนที่สวยงามลงตัว จนผู้คนให้ฉายามันว่า Golden Ratio หรือสัดส่วนทองคำนอกจากนี้ เรายังพบสัดส่วนทองคำหรือ Golden Ratio ได้ตามธรรมชาติทั่วไป เช่น วงรอบของต้นไม้ กลีบดอกไม้ เปลือกหอย หรือแม้แต่เอกภพ จักรวาล กาแล็กซี่ ก็มีอัตราการขยายตัวในสัดส่วน 61.8% ซึ่งตรงกับตัวเลขของ Fibonacci ทั้งสิ้น หรือแม้กระทั่งสัดส่วนในตัวของมนุษย์เอง ว่ากันว่า ถ้าเราวัดจากหัวถึงสะดือ จะได้สัดส่วน 0.618 และถ้าเราวัดจากสะดือถึงเท้า จะได้สัดส่วน 0.618 จริง หรือไม่ อันนี้ต้องไปลองวัดดูกันเอาเอง และคนแรกๆที่นำ Fibonacci มาใช้ในการเทรดหุ้นก็คือมิสเตอร์รัฟเนลสัน เอลเลียตผู้ค้นพบทฤษฎี Elliott Wave โดยเขาใช้สัดส่วนทองคำ Golden Ratio เพื่อวัดหาการจบรอบของ cycle และเขาเป็นคนแรกๆที่ค้นพบการจบรอบของ cycle หรือวงจรของกราฟนั่นเอง ในปีคริสต์ศักราช 1946 มิสเตอร์ราวเนลสัน เอเลียตได้เขียนบทความในหนังสือ The Secret of the Universe อธิบายถึงโครงร่างของตลาดหุ้นเพียงสั้นๆว่า ในตลาดหุ้นมีโครงร่างที่สามารถแยกออกมาเป็นคลื่นได้จริงๆ โดยมิสเตอร์อีเลียตได้แบ่งกราฟออกมาเป็นคลื่นเพื่อให้เข้าใจง่าย โดยแบ่งขาขึ้นออกเป็น 5 คลื่น ขาลง 3 คลื่น เป็น ABC และมิสเตอร์อีเลียตก็ไม่ได้คิดทฤษฎีนี้ขึ้นมาใหม่ทั้งหมด แต่เขาต่อยอดจากทฤษฎี Dow Theory เพราะทฤษฎี Dow Theory มันบอกเพียงลักษณะของการเกิดเทรนด์แต่ไม่ได้บอกว่าจะจบรอบ cycle หรือวงจรของกราฟที่ตรงไหน จุดจนในที่สุดมิสเตอร์ราวเนลสัน เอเลียตได้ค้นพบและได้เพิ่มคลื่น ABC เพื่อให้การอ่าน cycle หรือวงจรของกราฟสมบูรณ์ยิ่งขึ้น จนกลายมาเป็นทฤษฎี Elliott Wave Elliott Wave ที่นิยมใช้กันแพร่หลายในปัจจุบัน จุดตัวเลขสัดส่วนของ Fibonacci ไม่ได้นิยมใช้กันเพียงแค่ในวงการเทรดหุ้นเท่านั้น ยังเป็นที่นิยมใช้กันแพร่หลายในวงการสถาปัตยกรรม ออกแบบก่อสร้าง วงการศิลปกรรม งานศิลปะต่างๆ ผู้เชี่ยวชาญในแขนงต่างๆ เหล่านี้ ต่างรู้จักตัวเลข Fibonacci เป็นอย่างดี จุดสำหรับผม ผมใช้ Fibonacci เป็นหลักในการหาการจบรอบของ cycle เพราะมันให้ความแม่นยำค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับ indicator ตัวอื่น แต่มันก็เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์ และการคาดการณ์เท่านั้น จุดสิ่งหนึ่งที่ผมได้จากการเทรดในตลาด Forex ก็คอสระอื้ออำเภอ อย่าเชื่ออะไรแบบ 100% เพราะไม่มีอะไร 100% ในตลาดนี้ มีแค่เปอร์เซ็นต์สูง และเปอร์เซ็นต์ต่ำ หรือความน่าจะเป็นเท่านั้น สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต ไม่สามารถเอามาทำนายอนาคตได้ทุกครั้ง กราฟในอนาคต มันไม่ใช่เรื่องง่าย ที่ใครจะทำนายมันได้ถูกทุกครั้งเสมอไป จุด ดังนั้นในการเทรดทุกครั้งเราต้องมีทางหนีที่ไล่เผื่อเอาไว้ในกรณีที่เกิดความผิดพลาดเสมอ เพราะว่าการเปิดออเดอร์ทุกครั้งมีความเสี่ยง เพราะการตัดสินใจเปิดออเดอร์แต่ละครั้งมันคือเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นและความตาย คุณอาจจะได้กำไรท่วมพอร์ต หรือล้างพอร์ต จากไม้นี้ เพราะฉะนั้นก่อนเข้าออเดอร์ทุกครั้ง ควรคิดให้ดี และถามตัวเองก่อนว่า เราเข้าเพราะอะไร เข้าเพราะอารมณ์ความรู้สึก เข้าเพราะคนอื่นบอกว่าดี หรือเข้าเพราะระบบเทรด หลังจากเทรดมาหลายปี บทเรียนที่กราฟมันสอนผม ให้ต้องจำเอาไว้ในหัวก็คอสระอื้ออำเภอ ต่อให้คุณมีเทคนิคการเข้าออเดอร์ที่สุดยอดขั้นเทพขนาดไหน ถ้าเทรดโดยไม่มี MM ก็ไม่มีทางรอด